แต้วณฐพรเสิร์ฟโมเมนต์คู่สามีบอกเลยสวีทจนต้องลุ้นข่าวดี ลุ้นข่าวดีมีทายาทหมื่นล้าน อีกหนึ่งคู่รักที่เริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางการแล้ว ระหว่างนางเอกสาวชื่อดัง แต้วณฐพรและนักธุรกิจหมื่นล้านประณัยพรประภา หลังจากเข้าพิธีวิวาห์เราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียลนะคะจนถูกลุ้นเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเรื่อง baby ล่าสุดทั้งคู่ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกับแก๊งเพื่อนที่สเปน และทางด้านสาวแต้วเองก็โพสต์ลงในอินสตาแกรมเผยภาพคู่หวานฉ่ำกับสามี งานนี้ทำเอาแฟนคลับและคนบันเทิงคอมเมนต์แซวกันสนั่นพร้อมทั้งพากันลุ้นว่าทริปนี้จะมีข่าวดีหรือเปล่านะท่านผู้ชมคะต้องยอมรับว่าแต่ละภาพนั้นหวานฉ่ำกันเหลือเกินนะคะ ไม่น่าละแฟนคลับถึงได้ถามถึงเรื่องเบบีและเราก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกันนะคะ เราไปชมภาพของพวกเขากันดีกว่าค่ะ